สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องงานบ้าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยเป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านนะคะ เครื่องใช้ในบ้านบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ด้วยการปัดกวาดเช็ดถูนะคะ รวมถึงการบริการสมาชิกในครอบครัวด้วย มาดูอย่างแรกที่เราสามารถทำได้เลยนะคะ ในการช่วยเหลือครอบครัวในการทำความสะอาดบ้านนั่นคือการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนะคะ การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนเนี่ยเป็นงานที่ช่วยเหลือครอบครัวที่ทำให้บ้านเนี่ยสะอาดและก็น่าอยู่ได้ด้วยนะคะ เราจะมาดูวิธีการปัดกวาดเช็ดถูบ้านกันนะคะ ข้อ1เลยนั่นก็คือจัดเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็คลุมตู้โต๊ะเก้าอี้โซฟาเนี่ยด้วยผ้าหรือพลาสติกผืนใหญ่นะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นหล่นลงบนสิ่งของนะคะ ข้อ2 ใช้ไม้กวาดหยากไย่นะคะ กวาดหยากไย่บนเพดานมุมห้องแล้วก็ผนังห้องด้วยนะคะ ข้อที่3 ถ้าไม่ได้ใช้ผ้าคลุมเครื่องเรือนไว้เนี่ยให้ใช้ไม้กวาดขนไก่นะคะ ปัดฝุ่นแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยบิดหมาดๆเช็ดให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อ4นะคะ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยกวาดฝุ่นผงที่อยู่บนพื้นห้องนะคะ มากองรวมกันแล้วก็กวาดใส่ที่ตักผงนำไปทิ้งในขยะนะคะ ข้อ5เลย ถูพื้นห้องโดยใช้ผ้าถูพื้นหรือผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูอุปกรณ์กันบ้างว่าเราเนี่ยใช้อะไรบ้างในการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนะคะ ดูตามรูปเลยนั่นก็คือไม้กวาด อะไรคะไม้กวาดหยากไย่ ไม้กวาดขนไก่ผ้าขี้ริ้วไม้กวาดดอกหญ้านะคะไม้ถูพื้นถังน้ำถังขยะนะคะ แล้วก็ที่โกยผงหรือที่ตักผงด้วยนะคะ ต่อไปอีกวิธีหนึ่งเลยที่เราจะสามารถช่วย สมาชิกในครอบครัวได้นะคะ ก็คือการบริการต่างๆ อย่างเช่นนี่เลยการกรอกน้ำใส่กระบอกนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาที่สั้นที่สุดเลย เราจะมาดูวิธีการกันนะคะ ข้อ1นะคะ เปิดฝากระบอกน้ำออก ข้อ2นะคะ กรอกน้ำใส่กระบอกจนเกือบเต็ม โดยรองน้ำจากเครื่องกรองน้ำนะคะ ข้อ 3 นะคะ ปิดฝากระบอกน้ำเนี่ยให้สนิท แล้วก็นำกระบอกที่กรอกน้ำแล้วเนี่ยไปวางบนโต๊ะหรือวางในตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะ มาดูประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกันนะคะ ข้อ 1 นั่นก็คือบ้านสะอาดน่าอยู่แล้วก็เป็นระเบียบนะคะ ข้อ 2 สมาชิกทุกคนในครอบครัวเกิดความรักใคร่และก็สามัคคีกันนะคะ เพราะว่าทุกคนในบ้านเนี่ยช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ข้อ 3 เป็นการออกกำลังกายนะคะ อย่างเช่น ถ้าเรากวาดบ้านเนี่ยเป็นการขยับแขนขยับขานะคะ บางทีเราได้เหงื่อก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ข้อ 4 ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนเนี่ยมาทำงานบ้านนะคะ เพราะว่าเราทำเองประหยัดช่วยพ่อแม่ได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะครูมีคลิปสั้นๆนะคะ ให้นักเรียนชมด้วย เดี๋ยวนักเรียนรับชมได้เลยนะคะ
งานบ้านที่ทุกคนต้องช่วยกันทำ งานทำความสะอาดบ้าน เช่น การจัดเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบ การปัดกวาดเช็ดถู การทำความสะอาดเครื่องเรือน งานบริการในบ้าน เช่น การดูแลน้องและผู้สูงอายุ การกรอกน้ำใส่ขวด การจัดโต๊ะอาหาร การช่วยงานอาชีพในครอบครัว งานบำรุงรักษาและดูแลบริเวณบ้าน เช่น ดูแลต้นไม้ในบริเวณบ้าน การทำความสะอาดทางระบายน้ำ การกำจัดขยะ งานดูแลรักษาและทำความสะอาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เช่น ขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้า การซักเสื้อผ้า การรีดเสื้อผ้านะครับ การเก็บล้าง เช่น การเก็บล้างภาชนะที่ใช้ประกอบอาหาร และรับประทานอาหาร งานประกอบอาหาร เช่น การซื้อของมาประกอบอาหาร การปรุงอาหาร การจัดตกแต่งอาหารนะครับ มาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวกันนะครับ นักเรียนครับ การทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว มีประโยชน์ทั้งต่อบ้านที่เราอยู่อาศัย และสมาชิกในครอบครัวดังนี้นะครับ 1. บ้านสะอาดเรียบร้อย น่าอยู่อาศัย 2. สมาชิกในครอบครัวมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน จึงรักใคร่สามัคคีกัน และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน 3. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. สร้างนิสัยที่ดีหลายอย่าง เช่น ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิต ความประณีตรอบคอบ การรักการทำงาน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 5. ฝึกการทำงานอย่างเป็นกระบวนการตามลำดับขั้นตอนนะครับ มารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว การทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวทั้งงานบ้านที่ได้รับมอบหมาย และไม่ได้รับมอบหมาย ควรยึดแนวปฏิบัติตามมารยาทที่ดีดังนี้นะครับ 1. มีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่เกี่ยงกันทำงาน เพราะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของทุกคนในครอบครัว 2. ให้ความช่วยเหลือหรือทำงานแทนผู้อื่น ตามความสามารถของตนเอง เมื่อเจ้าของงานขอร้องไม่ว่าง เจ็บป่วย หรือต้องการให้งานเสร็จเร็วขึ้น 3. กล่าวคำขอบคุณหรือขอบใจทุกครั้งเมื่อผู้อื่นทำงานแทนหรือช่วยเหลืองานของตนเอง 4. กล่าวคำขอโทษทุกครั้งที่ทำผิดพลาด หรือไม่สามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ และปรับปรุงการทำงานของตนเองให้ดีขึ้น 5. รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันเมื่อเกิดความผิดพลาดในการทำงาน และควรให้โอกาสผู้ทำผิดพลาด ได้ปรับปรุงแก้ไขการทำงานให้ดีขึ้นนะครับ นักเรียนครับ การมีมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และให้ความร่วมมือทำงานจนสำเร็จได้นะครับ
ต่อไปนะคะมาดูการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมกันนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมเนี่ยเป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาทำความสะอาดนะคะ ในที่สาธารณะนะคะ ซึ่งทุกคนในสังคมเนี่ยใช้ร่วมกันอย่างเช่น ห้องเรียนสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการทำความสะอาดห้องเรียนกันนะคะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไร 1นะคะ จัดเก็บหนังสือเรียนกระเป๋าเรียนไว้ในโต๊ะเรียนหรือชั้นวางที่แต่ละห้องเรียนจัดไว้นะคะ แล้วก็ยกเก้าอี้เนี่ยพาดบนโต๊ะ ข้อ2นะคะ ใช้ไม้กวาดหยักไย่นะคะ กวาดหยักไย่และฝุ่นละอองบนเพดานและผนังห้องเรียนนะคะ ข้อ3นะคะ ใช้ไม้กวาดขนไก่เนี่ยปาดฝุ่นบนหลังตู้โต๊ะและเก้าอี้นะคะ ข้อ4ทำความสะอาดประตูหน้าต่างโดยใช้ผ้าคีริ้วนะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดตามซอกตามมุมนะคะ ข้อ5ทำความสะอาดกระดานนะคะ โดยใช้แปรงลบกระดานเนี่ยลบข้อความและภาพออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นจึงใช้ผ้าขี้ริ้วเนี่ยชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดให้ทั่วนะคะ ข้อที่6นะคะ ทำความสะอาดแปรงลบกระดานโดยเคาะฝุ่นชอล์กเนี่ยลงในถังขยะนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นฟุ้งกระจายนะคะ แล้วก็นำไปเก็บที่เดิม ข้อที่7นะคะ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยกวาดฝุ่นผงบนพื้นห้องเรียนนะคะ มากองรวมกัน แล้วก็กวาดใส่ที่ตักผงนำไปทิ้งที่ขยะนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 8 ถูพื้นห้องเรียนโดยใช้ไม้ถูพื้นหรือผ้าขี้ริ้วเนี่ยชุบน้ำเม็ดหมาดๆหรืออาจใช้น้ำยานะคะสำหรับทำความสะอาดพื้นนะคะ และควรใช้ให้เหมาะสมกับชนิดของพื้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะครูมี คลิปวิดีโอน้องไข่เจียวทำเวรทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
ไข่เจียว ตอนเป็นเวรทำความสะอาด เมื่อโรงเรียนเลิก น้องไข่เจียวก็หยิบไม้กวาดหลังห้องมาเตรียมกวาดพื้น เพราะเด็กทุกคนจะต้องทำเวร เมื่อถึงวันเปิดเทอมวันแรกของแต่ละภาค คุณครูจะแบ่งเด็กๆในห้องให้ทำเวรกันคนละ1วันต่อสัปดาห์ เด็กๆหลายคนเบื่อหน่ายไม่ชอบทำเวร หลายคนก็ชอบหนีเวรด้วยซ้ำ บางคนก็คิดว่ามีภารโรงที่โรงเรียนแล้วทำไมถึงไม่ให้เขาทำ ความจริงแล้วหน้าที่ของภารโรงคือการดูแลความสะอาด และทำความสะอาดส่วนต่างๆของโรงเรียน เพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะ ว่าโรงเรียนใหญ่โตมากแค่ไหน การที่ภารโรงต้องรับผิดชอบทำความสะอาดทั้งโรงเรียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย พวกเราที่ใช้ห้องเรียนในแต่ละวันจึงต้องรู้จักดูแลและช่วยกันทำความสะอาดห้องของตัวเอง การที่คุณครูให้เด็กทำเวรก็เพื่อฝึกความอดทน ความมีระเบียบวินัย และที่สำคัญก็คือ สอนให้เรารู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองนั่นเอง ในกลุ่มของน้องไข่เจียวจะแบ่งหน้าที่กัน บางครั้งก็สลับกัน แต่ส่วนมากจะช่วยกันทำ เพราะเมื่อช่วยกันงานก็จะน้อยลง และเสร็จเร็วขึ้น ได้กลับบ้านเร็วขึ้น น้องไข่เจียวไม่เคยเกี่ยงการทำเวร เพราะคิดว่าอยู่บ้านก็ต้องรู้จักทำงานบ้าน โรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง การทำเวรก็ไม่ต่างอะไรกับการทำงานบ้าน ที่สำคัญการทำเวรเป็นงานที่หนักน้อยกว่าด้วย เพื่อนๆคงไม่อยากให้บ้านหลังที่สองต้องสกปรก มีกลิ่นเหม็นหรือขยะ สิ่งเหล่านี้นอกจากจะไม่น่าดูแล้วยังส่งผลต่อการเรียนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องช่วยกันทำเวรแล้วก็ดูแลโรงเรียนให้สะอาดด้วยนะคะ
ดูคลิปน้องไข่เจียวจบแล้วนะคะ ต่อไปครูมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ อย่างเช่น การกวาดบ้านถูบ้านกรอกน้ำหรือว่า เสิร์ฟอาหารก็ได้เสิร์ฟน้ำก็ได้นะคะ เขียนให้เต็มช่องเลยมีทั้งหมด 5 ช่องนะคะพอเขียนเสร็จแล้วนะคะ เขียนตัวบรรจงนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ ระบายสีนะคะ ตกแต่งให้เรียบร้อยไม่เลอะเทอะนะคะ แล้วก็ อย่าลืมเขียน ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะ ใบงานใบนี้ นำมาส่ง teacher ในวันที่เปิดภาคเรียนวันแรกนะคะ วันนี้ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ